มาจ้าทุกคนวันนี้พามาตัดไม้นะทุกคนเหมือนเดิมนะตัดไม้ไปใช้นะ ตัดไม่ลวกนะทุกคนนี่นะเอาไปค้ำผักนะ ไม้ลวกไม้กระถินเอาหมดนะคะทุกคน <laughs> ปลานะทุกคน นี่นะทุกคน ก็รวกนะ ตัดไม้ไปแบบค้ำตะคัดเนาะค้ำตะคัดขึ้นให้แบบไม่ย่อนนะทุกคน อันนี้พี่เขาไม่ใช้เนาะพี่เขาแบบ ให้มาตัดไปใช้นะ คนมีต้นผักหวานด้วยต้นเบลเลอร์เลยนู่นนะ ต้นผักหวานนะทุกคน ต้นใหญ่มาก เราฟันไม่เป็นนะทุกคนเราก็ใช้มาเลื่อยเนาะเลื่อยเมา <laughs> เคยฟันแล้วทุกคน มันมันแข็งอ่ะมันเลื่อย เลื่อยมันไม่ปวดมือเนาะอืมแต่ว่ามันช้านะ คนที่แบบเป็นมืออาชีพเขาก็ฟันแบบ สบายเนาะชิวๆ
ดึงต่อหลุมมา
<laughs> ดูนะ ดู ถ้ายังชอบปลาซิวเนาะทุกคนเนาะเยอะอะ เต็มไปหมดเนาะ ห้วยนี้แบบมาจากอ่าติดกับทุ่งนาแล้วก็ห้วยใหญ่นะคะทุกคนมันก็ปลาเยอะเนาะ ที่น่ามาทำที่ตกปลานะทุกคน โอ้ยเอาตะคัดมาลงเนาะ ตะคัดมาลง <laughs> เต็มเลยเนาะ แต่เราไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นนะทุกคนอันนี้ก็แต่แค่ชอบชอบเนาะแค่ชอบที่ปลาเยอะ
โอ้โหเอาลงยากขนาดนั้นเลย
แต่ไทยก็จะช่วยตาไทยแก ตัดก้อนนะคะทุกคนเดี๋ยวถ่ายให้ดูเป็นระยะเนาะ อันนี้ก็จะมืดๆหน่อยนะเพราะว่า มันยังเช้าอยู่นะทุกคน นี่นะคะทุกคนเราก็ได้
ล้มมากองแล้ว
ตัด อ่าล้มหนึ่งกอนะคะทุกคนทีนี้เราก็จะเหลือลำตรงๆเนาะไว้นะทุกคน ปีหน้า อ่าไม้ล้มเราเอาลงหมดเนาะ นี่นะนี่นะ อ่าเดี๋ยวเราจะลิดนะทุกคน ตัดแบ่งเป็นท่อนนะ
ตั้งแต่สั้นเลย
ท่อนละสองเมตรครึ่งเนาะ
สั้น
พอแต่ร้อนอยากรีบตัดนี่นา
ได้อยู่มั้ง
นี่นะทุกคนไม่มีไม้วัดนะวัดด้วยตา
อันนี้ได้
ก็ได้ทั้งสองอันนั่นแหละ ทำอย่างอื่นไม่ได้ก็ปักหัวร่อง
ได้
ไปทุกคนช่วยตาไทยก่อน
เกษตรกร ต้องมาตัดไม้
ตัดไม้อันนี้เราเคยใช้มีดแล้วนะทุกคนมือเราแตกหมดเลย
มี
<laughs> อ่ะ
มีแหล่งทุบ
อืม เขาเออเห็นเขาใช้มีดแบบคมกริบเลยนะทุกคนแต่ว่ามีดไทยเกษตรแบบทื่อ
พอฟันทีเดียวเราทุบสิบทีไม่ขาดเลย
อืม เราก็เลยใช้อ่าเลื่อยเลื่อยเหล็กมาเรื่อยนะ <laughs> เสียเวลานะทุกคนแต่ว่ามันไม่เหนื่อยนะ
เกษตรกรต้องมาตัดไม้
<laughs> แต่ไทยก็ว่าเกษตรกรต้องตัดไม้นะ
เหนื่อย
เออเราทำไร่แล้วทุกคนแต่เราไม่เคยตัดตัดไม้แบบนี้เนาะโอ้ยแบบเหนื่อยมากทุกคนถ้ามีถ้ามีไม้ซื้อแล้วทุกคนเอ่อไทยเกษตรซื้อเอา
เก็บผักง่ายกว่าเยอะ
<laughs> มันเหนื่อยมากเนาะตัดผ้าไอ้ตัดไม้อะมันไม่เหมือนเราทำไร่นะ โหอันนี้แบบเนาะ รู้สึกรู้ซึ้งเลยคนถึงคนที่เขาตัดไม้อะ ดูนะ
ลำละสามบาทห้าสิบไม่แพงหรอก
อันนี้เราตัดไม้ล้มก่อนนะทุกคน อ่าเราอย่าให้ไอ้ไม้ตรงๆมันขึ้นไปแบบอ่าต้นเรียวยาวขึ้นไปนู่นเลยเนาะ
เนี่ยซื้อเข้าอะสี่บาท
อืม
อันหนึ่งเล่มหนึ่ง
อ่าท่อนหนึ่งนะทุกคนไม่ใช่ทั้งทั้งต้นนะทุกคนท่อนหนึ่งท่อนนะสี่บาทนะ
ต้นละสี่บาท ไปเอายันที่เลยนะถ้าไปซื้อที่ขายปีก
สี่บาทที่ไหนล่ะ
หกบาท
อันนี้เป็นเป็นไม้สิบนะทุกคนเอามาเล่มละห้าบาทนะไปซื้ออ่ะ
อ๋อนี่หมายสิบ ห้าบาท
อ่าไม่ใช่เล่มละ หนึ่งหนึ่งท่อนนะท่อนละห้าบาท <laughs> ให้แต่ถ่ายตัดไปก่อนทุกคน ลิ้นห้อยแล้วนะเรา อ่าลิ้นแขนงนะทุกคนนี่ ไม่ไหวแล้ว นั่งพักก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยไปช่วยตาไทยต่อนะ
อ่ะ มันก็แม่งบาทเลย
อืมแขนงนะหน้าที่ของไทยเกษตร <laughs> โอ้ยดูปลาสิคะทุกคน น้ำมีแต่ปลาดูนะ ตัวเบลอเลย
หมดได้เป็นร้อยมั้ง ยายก็ใกล้เคียงแหละ
ทุกคนอันนี้ก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะทำการขนกลับนะทุกคน ให้ร้อนมาก นะ ขนนะ ขอบคุณนะคะที่เข้ารับชมอาไทยเกษตรนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน